สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเว็บไซต์ thaiworldtoy.com หรือ THAIWORLDTOY Channel นะครับก็เป็น channel ที่จำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับเครื่องเล่นนะฮะกีฬาสันทนาการต่างๆว่าจะเป็นเรือบังคับรถบังคับเครื่องบินหรือโดรนนะฮะหรือเฮลิคอปเตอร์นะครับคุณผู้ชมครับแน่นอนฮะเจอกับเราเนี่ยจะต้องมีสินค้าเด็ดๆแนะนำกับคุณผู้ชมเอาไปเล่นกันสม่ำเสมอทีเดียวนะฮะวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเป็นสินค้าเด็ดจริงๆ แล้วก็กำลังได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้นะครับตัวนี้เป็นเรือรบนะฮะคุณผู้ชมครับเป็น USS Aircraft Carrier นะฮะตัวนี้ฮะเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับคุณผู้ชมครับที่มีความยาวอยู่ที่ 60 เซนติเมตรนะครับแล้วก็มาพร้อมยุทธภัณฑ์ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น F-35 F-14 นะฮะแล้วก็เฮลิคอปเตอร์ด้วยชิ้นงานนี่ละเอียดยิบเลยทีเดียวนะฮะครบครันทีเดียวครับก็ detail เนี่ยค่อนข้างจะเหมือนจริงมากๆนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้นะฮะความยาวอยู่ที่ 60 เซนติเมตรนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับรีโมทนะครับ ที่เป็นระบบ 2.4 นะฮะก็บังคับได้ถึงประมาณ 150 เมตรถึง 200 เมตรทีเดียวนะฮะโครงสร้างนี้จะเป็น พลาสติกแข็งนะรายละเอียดต่างๆนะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินสอดแนมหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยจะเหมือนจริงมากๆเลยนะฮะส่วนการขับน้ำฮะจะเป็นคือเป็นใบพัด2ชิ้นนะฮะใช้มอเตอร์ข้างใน2ตัวนะครับก็เรียกว่าให้พลังเนี่ยมหาศาลสามารถทำความเร็วได้ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะแล้วก็สามารถที่จะเล่นในน้ำได้ประมาณ 30 นาทีนะตัวนี้มีระบบเซ็นเซอร์นะฮะแล้วก็ส่วนของแบตเตอรี่นะฮะคุณผู้ชมครับก็จะมีมาให้ด้วยเป็นแบตเตอรี่ชาร์จนะครับแล้วก็ภายในผลิตภัณฑ์นะก็จะมีเป็น spare part นะครับไม่ว่าจะเป็นใบพัดแล้วก็อุปกรณ์ที่เป็นเครื่องบินรบอาจจะมีการหลุดหายอะไรได้เนี่ยก็จะมีแถมไปให้ด้วยนะครับแล้วก็แบตเตอรี่นะฮะแบตเตอรี่ชาร์จเป็นแบบลิเธียมนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบแล่นเรือเจ้าตัว USS Aircraft Carrier กันว่าจะสนุกไหมนะฮะเดี๋ยวไปดูกัน ชิ้นงานของเรือรบตัวนี้นะก็สวยงามมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นลายสนามบินนะฮะจะเห็นครบเลยเครื่องบิน F-14 ที่จอดอยู่นะฮะแล้วก็ F-35 เนี่ยมีจำนวนเยอะเลยนะฮะตามเนี่ยคุณผู้ชมครับรันเวย์ก็มีให้ด้วยนะครับแล้วก็รันเวย์นี้ วิธีการเล่นนะครับก็คือตัวนี้ที่หอบังคับการก็จะมีถอดออกได้นะครับกดตรงนี้ลงไปนะ แล้วก็เปิด แบตเตอรี่ก็จะเป็น 7.4 โวลต์ 7.4 โวลต์ 1,200 มิลลิแอมป์นะครับก็เล่นได้นานมากนะฮะตัวนี้ครึ่งชั่วโมงผ่านนะฮะก็เสียบแบตเตอรี่เข้าไปที่ช่องนี้นะครับ ฝ่ายนี้จะสไลด์เข้าไปนะครับก็จะมองไม่เห็นร่องรอยเลยนะคุณผู้ชมครับแล้วก็ที่ หอบังคับการก็กดลงไป เนี่ยล็อกแข็งแรงมากนะฮะหลังจากนั้นเราก็มาเปิดที่ตัวรีโมทรุ่นนี้ไม่ต้องใช้สวิตช์เปิดนะครับเพียงแต่เราสัมผัส ไฟแดงก็จะขึ้นอย่างนี้นะฮะก็พร้อมเล่นเลยตัวนี้ต้องลงน้ำก่อนนะครับคุณผู้ชมครับถึงจะเล่นได้นะครับต้องลงน้ำก่อนบนบกอย่างเงี้ยจะไม่ทำงานนะฮะเดี๋ยวจะลงน้ำกันไป หลังจากที่เราใส่แบตเตอรี่แล้วนะครับตัวรีโมทไม่ต้องใช้สวิตช์นะฮะตัวนี้จะเป็นสวิตช์ automatic นะฮะ เราก็วางเรือลงไปในน้ำนะครับเสร็จแล้วเราก็มากดที่สวิตช์นะฮะไฟแดงก็จะขึ้นนะฮะ อย่างเงี้ยครับพร้อมเล่นเลยครับ โอ้ สวยงามครับ ความเร็วก็ประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ ตัวนี้สัญญาณไกลก็ 150 เมตรสบายๆนะฮะสระใหญ่ๆอย่างนี้ก็ ถือว่า เล็กไปเลย พอพูดถึงแล้วซื้อเรือสเกลยังจะแพงกว่าอีกนะไปถึงเรือสเกลที่เล่นไม่ได้นะฮะ ตัวนี้วิ่งได้ด้วยนะ ตัวนี้พร้อมกับสายชาร์จนะฮะมีมาให้ครบเลยนะครับ ครับก็สวยงามคลาสสิกจริงๆนะฮะคุณผู้ชมที่ชอบงานสเกลสวยๆนะฮะตั้งโชว์ด้วยแล้วก็แล่นโชว์ด้วยนะครับก็ถือว่าได้บรรยากาศของเรือรบจริงๆตัวนี้มาพร้อมกับฐานตั้งข้างล่างนะครับก็หลังจากที่เลิกเล่นแล้วก็ตั้งโชว์หลังตู้ก็ได้นะฮะถือว่าเป็นการเสริมโง่เฮงได้อย่างดีนะฮะราคาตัวนี้ครับ 2,550 บาทนะครับพร้อมชุดรีโมทอย่างนี้เลยแล้วก็สายชาร์จและแบตเตอรี่ด้วย 2,550 บาทนะครับคุณผู้ชมติดต่อซื้อเรือรบกับเรานะฮะเรือบรรทุกเครื่องบินนะฮะกับเราตามหมายเลขโทรศัพท์และไอดีไลน์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับผู้ชมครับวันนี้ก็จากกันไปก่อนกับเรือรบฮะอย่าลืมติดต่อเข้ามาวันนี้สวัสดีครับ